ฮะทำไมห้องนอนอันนี้ไม่มีประตูอะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูบ้านกันนะครับ ว่าตอนนี้พี่ท่านช่างได้ทำไปถึงไหนแล้ว ได้โครงสร้างแล้วนะครับ ดูครับทุกคนหลังใหญ่อยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับ แต่ว่าโรงรถบังนิดหน่อย ตัวในบ้านของเราครับ ข้างบ้านครับ โอ้โห หลังใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างเหน่งนะครับที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างของพี่แมนนะครับมาแนะนำว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วบ้างพี่ท่านช่างของเราก็พาเดินมาดูที่ห้องนอนก่อนเลยครับตอนนี้ห้องนอนของเราก็ก่อเสร็จไปแล้วนะครับสองห้องความกว้างก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนความสูงจากพื้นจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ3 เมตรนะครับและนี่ก็จะเป็นห้องที่สองพร้อมนอนเฮ้ย ไม่ใช่ครับ อันนี้พี่ท่านช่างแกมานอนนะครับ และห้องนอนที่3นะครับ พี่แมนก็ถามช่างว่าประตูหายไปไหน มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมประตูถึงหายไป จริง ๆ แล้วประตูจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่พี่แมนขอย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ก็เลยบอกว่างั้นก่อบล็อกให้หมดก่อน เดี๋ยวจะไปปาดฝั่งนู้นให้ พี่แมนสั่งอะไรก็แก้ให้หมดเลยครับ ต้องขอบคุณพี่ท่านช่างมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ และที่พี่เหน่งยืนอยู่ก็จะเป็นซิงค์ครับ พี่ช่างเหน่งก็จะทำซิงค์ให้เราตรงนี้เลย มีหน้าต่างระบายอากาศได้ดีเลยครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ และข้างๆก็จะเป็นห้องส้วมครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องพิเศษสุดๆเลยครับ เป็นห้องประชุมของครอบครัวเราแล้วก็จะติดแอร์ไปด้วย ประชุมกินข้าวกันนะครับทุกคน จะมีหน้าต่าง2บานนะฮะ แล้วก็จะมีประตูหลังบ้านอยู่ด้านนี้นะครับ บันได3ขั้นครับ ออกหลังบ้านได้แบบง่ายๆ มาดูเสาหน้าบ้านกันบ้างครับ พี่แมนก็จะเอาเป็นเสาที่มีอิฐทรายไว้ตกแต่งนะครับ เสาหน้าบ้านของเราจะตกแต่งไว้ทั้งหมด2ต้นนะครับ ตอนนี้ก็ก่อเสร็จไปแล้ว1ต้น และเหลืออีก1ต้นก็คือต้นนี้ พี่ท่านช่างก็บอกว่าเดี๋ยวให้ลูกน้องมาก่อให้เพิ่มเติมครับ ข้างบนก็จะทำเป็นบัวนะครับสวยๆเลย และตรงนี้ที่พี่ช่างเหน่งได้ชี้อยู่ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ ก็จะทำเป็นที่เรานั่งให้ บันไดหน้าบ้านก็จะเป็น3ขั้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านช่างพี่เหน่งมากๆนะครับ บอกเลยครับพูดคุยง่ายดูแลกันเป็นอย่างดี ช่างเหน่งรับเหมาก่อสร้างหรือรีโนเวทครบจบเลยครับ พี่เขาพูดเพราะแล้วก็เสียงหวานมากๆเลยนะครับ แต่พี่แมนต้องตัดเสียงออก เพราะว่าเสียงรบกวนเยอะมากๆและนี่ก็จะเป็นกระต๊อบที่พ่อกับแม่ของพี่แมนนอนอยู่นะฮะโหพ่อกับแม่นอนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวบ้านเสร็จเมื่อไหร่เราก็จะได้อยู่แบบสบายๆกัน ตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างจานและที่อาบน้ำนะฮะ รู้สึกว่าลำบากเหมือนแต่ก่อนเลยอะครับทุกคน อีกไม่นานบ้านหลังนี้เสร็จเมื่อไหร่พ่อกับแม่ได้อยู่สบายแน่นอนครับ คนที่อยู่เบื้องหลังก็จะมีพี่สาวของพี่แมน ใครอยากเห็นบ้านหลังนี้ตอนเสร็จบ้างคอมเมนต์มาเลย